เย้ ได้เวลา React Trailer Us รักของเรานะคะทุกคน ก็คือว่า เอ๊ะ ยุ้ยได้ดูตัว pilot ปะเรื่องเนี้ย
ดู
ดูใช่ไหมยุ้ยดูใช่ไหม
ดูดูเหมือนหนูจะจำได้ว่า
ใช่ไหม
ตอนนั้น pilot มีน้อยมาก
ใช่ไหม
เรื่องเนี้ยอัดแต่หนูจำได้ว่า
แต่ยุ้ยเคยดูใช่ไหมแต่จำไม่ได้ว่าเรา react ด้วยกันไหม
ไม่รู้ว่า react ไหมแต่ว่าเรื่องอัดอะ
ยุ้ยดูแล้วโอเคจำไม่ได้นะคะ
เออ
ดูเยอะเกิน แต่ว่าเอาเป็นว่าเราสองคนดู pilot ไปแล้ววันนี้เราก็จะมาดูตัว
ใช่
trailer แล้วเพราะน่าจะใกล้มาแหละ
อืม
นะคะทุกคนโอเคไปงั้นเราไปกันแต่ว่าก่อนไปค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเรา ถ้าชอบก็ฝาก Super Thanks ด้วย แล้วก็มีการเปิดระบบสมาชิก
ใช่
เนาะถ้าเกิดยังไงก็สมัครรอกันไว้เลย
ถูกต้อง
นะคะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่าค่อยคุยท้ายคลิป
ไปเลย
ไปค่ะ
ระหว่างนี้ข้างที่ผ่าฟันคุดไปอ่ะ
อืม
เลี่ยงการเคี้ยวของแข็งๆก่อนล่ะ จากนี้ถ้ามีเวลา
หมอฟันเนาะ
อย่าลืมแวะมาขูดหินปูนนะ
น่าจะใช่
แล้วถ้ารักแวะมา รักจะได้เจอพี่แพมไหมคะ
รักกับแพม
เปิดมูดมาดูเศร้า
จริง
เฮ้ยรักจะไปหาหมอฟันอยู่แล้ว อมลูกอมทำไมวะ เดี๋ยวก็โดนหมอด่าหรอก
โดนด่าก็ดี จะได้มีเรื่องคุย
อุ้ย
ๆอ๋อ
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปกินเยอะลูกอมอ่ะ
ก็รักชอบเวลาพี่แพมดุ
พี่นึกคนนะเราชอบเหรอเวลาโดนดุอะ
รักรู้จักแพมด้วยเหรอ แกช่วยพี่จีบแพมหน่อยได้ไหม
อืม
ทำไมไม่กลับบ้านอีกอะ
รักมีของใจพี่แพม พี่กวีเขาอุตส่าห์วาดตั้งนานเลยนะ
แพมเขาชอบรูปที่รักวาดมากเลยนะ ช่วยพี่วาดรูปให้อีกหน่อยนะ
เออ ก็ได้
ขอบใจนะน้องรัก
พี่ฝากนี่ไปให้พี่กวีหน่อยสิ ขอบคุณที่วาดรูปให้ตลอดนะคะ
พี่แพมชอบรูปที่พี่กวีวาดมากเลยเหรอคะ
มันคือความสุขของพี่ในช่วงนี้เลยแหละ
โอ้ย
รักบอกพี่หน่อยสิ พี่สามารถไว้ใจพี่ชายรักได้ไหม
พี่กวีเป็นคนที่ดีมากๆค่ะ
หรือว่าพี่สารภาพกับแพมไปเลยดีไหมอะ
สารภาพตอนนี้เนี่ยนะ ไม่ได้
เรามักซ่อนใครบางคนไว้ใน playlist ที่เราชอบฟัง ของรักอะมีไหม คนที่รักซ่อนอยู่ในเพลง ทั้งหมดนี่รักเป็นคนวาดเหรอ ไอความรู้สึกแบบนี้ มันคืออะไรอะแพม
เราขอโทษ เราขอโทษนะพี่แพม ที่รักโกหก แต่รักชอบพี่แพม
ว้ายสามเศร้า
เศร้าแบบว่าพี่น้องรักคนเดียวกัน
จริง
เย็นนี้รักขอไปส่งพี่แพมที่บ้านได้ไหมคะ
ถ้าเป็นคุณแพม เดทแรกจับมือหรือจูบคะ
จูบค่ะ
อย่าบอกนะแพมว่าเธอไม่ได้ไปรักมันเข้าแล้วจริง ๆ ใช่ไหม
พี่ชอบดวงตาของรักจัง
ตาพี่แพมก็สวยค่ะ
หืม
ว้ายพี่เห็นแน่เลย
หืม
ที่จริงพี่รู้มาตลอดแหละว่าแพมไม่ได้รู้สึกเหมือนที่พี่รู้สึก
อะไรที่มันพังแล้ว บางครั้งเราก็แค่ต้องซ่อมค่ะ ไม่จำเป็นต้องทิ้งหรือทำลาย
ถ้าวันหนึ่งคนที่เรารักไปรักกับคนในครอบครัวของเรา ทั้งสองคนจะทำไงล่ะครับ
พี่แพมไม่คิดว่าที่เรารู้สึกกันอยู่ มันเป็นเรื่องที่ผิดบ้างเหรอ
แต่พี่ไม่คิดแบบนั้นนะ รักคือสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตพี่นะ
ใช่ไหม ใจละตาย
เราสองคนหนีมาอยู่ที่นี่กันดีไหมถ้ารักรู้สึกว่าความรู้สึกที่เรามีให้กันตอนนี้เป็นเรื่องผิด และอยากจะยุติเรื่องของเรา พี่ยอมรับได้นะ
ว้าย
พี่ตัดสินใจแล้ว พี่จะไม่หลอกตัวเอง พี่รักรักหวานกว่าแตงโมอีก พี่อยากใช้ชีวิตกับรัก รักคะตื่นได้แล้วค่ะ
อ่ะรักของเรา
ติดตามชม Us รักของเรา ทุกวันเสาร์เริ่มตอนแรก สิบแปด มกราคมนี้ เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และรับชมพร้อมกันทาง GMMTV Official
อืม
ว้าว
โอ้ my god
เป็นมูดอะไรที่แบบว่าเศร้าอ่ะ
อืมหน่วง
รักแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นความรักที่ยิ้มได้แต่ยิ้มไม่สุด
ใช่ เรียกได้ว่าเต็มปากเต็มคำว่าโรแมนติกดราม่า
จริง
จริงๆ คือแบบเต็มปากเต็มคำมันมีมุมโรแมนติกอยู่แล้วแหละ แต่มันแบบดราม่าแบบว่า
ใช่
คือแค่เอาเขาเรียกว่าอะไรนะพี่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ชายกับน้องสาวมาชอบคนเดียวกันก็แบบสุดๆแล้วอ่ะ
เออเส้นเรื่องเนี้ยคือแบบว่า
เนาะ
ถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่มีคนนึงแบบว่าปล่อยวางได้
ใช่
มันก็ไม่มีความสุขอะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วแบบว่าคือเข้าใจตัวแบบละครที่แบบว่าที่รู้สึกว่ามันผิดอ่ะเพราะมันกลายเป็นว่า
เออใช่
มันเป็นคนที่พี่เรารักอ่ะ
ใช่
เออลำบากลำบากใจอ่ะมันเป็น
แล้ว
ความรู้สึกอย่างนั้น
ประเด็นคือเราไม่ได้พูดออกไปตั้งแต่แรกว่าเราก็ชอบอย่างเงี้ย
อืม
แต่แล้วเราก็ไปสนับสนุนความรักของพี่เขา
ใช่พี่รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
เอาจริงๆในส่วนของพี่อะถ้ามารู้ที่หลังเจ็บ
คนที่เจ็บอะพี่
ใช่คือแบบว่าอ้าวแล้วแบบว่าช่วยกันมาตั้งนานคืออะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมโกหกกันนู่นนี่นั่น
เออ อืม ใช่
มันคิดได้หลายอย่างอะ
ใช่
อืม
คือต่อให้จะเป็นพี่น้องมันมันไม่ใช่ว่าทะเลาะกันแรงไม่ได้นะ
อืม
มันจะทะเลาะกันเรื่องคนอื่นมันก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบ
อืม
ก็ชอบตั้งแต่แรกแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยเนาะแล้วแบบแล้วมาช่วยอีกแต่สุดท้ายดันไปบอกเขาว่าตัวเองรักแบบอะไรก็ตามอ่ะคือ
ใช่
คือพี่ชายไม่ได้มารู้เส้นเรื่องความรู้สึกหรอกคือพี่ชายมารู้อีกทีมันแตกไปแบบ
เออใช่ ใช่
ความแตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยแบบว่าโหจุกแน่จุกแน่
อืม ยากเลยอันนี้อืม
ไม่แล้วความรู้สึกน้องล่ะที่เป็นคนกลางว่าฉันก็รักคนนี้มาตั้งนาน
เออ
ฉันแบบว่าอมลูกอมให้ไปทำฟันตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ มันอืม
อืมแล้วมันก็มีว้าวอีกตรงตรงที่ตัวละครแพมใช่ปะ
อืม
ที่เหมือนต้องชอบผ่านรูปรูปภาพอะ
ใช่
เออจะสื่อยังไงให้คนดูรู้สึกอินว่าแบบว่า
เออ
มันเป็นการที่แบบรู้สึกดีผ่านรูปภาพนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออแบบว่าอืมจะทำยังไงให้แบบว่าเห็นภาพนี้แล้วทำให้ไปรู้สึกชอบคนที่วาดเออ
ก็น่าสนใจ เจ้าของภาพเออ
ก็อยากรู้เหมือนกัน
เออก็น่าสนใจมันเขาอาจจะไปเล่นในเวที่แพมอาจจะเออก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูแต่พี่คือมันมันต้องแบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะมันต้องชัดนึกออกปะมันจะแค่แบบมาชอบภาพอย่างเดียวไม่ได้มันอาจจะต้องเล่าเรื่องตัวละครด้วยว่าตัวพี่ชายกับแพมอาจจะไม่คลิกไม่คลิกกันไม่อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าถ้ามันเอาเป็นภาพอย่างเดียวอ่ะ
อืม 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 เออเออ เออ
มันมันจะดูไม่หนักแน่นพออ่ะก็ต้องไปดูว่าเส้นเรื่องเขาจะเป็นยังไง
อืม
เออแต่ก็น่าสนใจคือรู้สึกว่าน่าจะเป็นซีรีส์อีกเรื่องที่จุกหน่วงต้อนรับต้นปี
อืม จริง ดูแล้วแบบว่าเออเออซับน้ำตา
ซับน้ำตาแน่ๆแน่ๆค่ะ
หนักหน่วงต้นปี
ใช่หนักหน่วงแน่ก็อาจต้องบอกตรงๆก่อนว่าก็ยังไม่มั่นใจว่าจะทำไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากให้ทำหรือยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยจะได้ดูกระแสตอบรับจากทุกคนนะคะ
เออ อืม ใช่ อืมใช่
ว่ายังไงเนาะ
ก็ที่เห็นมากขึ้นก็คือมีตัวละครแบบใหม่เยอะ
อืมอืม
มากแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลย
พี่อะจำไม่ได้นะแต่พี่อะอ๋อนี่ไงมันมีภาพว่าเราอยู่ด้วยกัน
เราอยู่ด้วยกันใช่
เราอยู่ด้วยกันแต่พี่อะจำได้ว่าตอนนั้นมันมีแค่สามคนปะ
ใช่ตอนนั้นเห็นแค่สามคนหลัก
ใช่ปะ แต่ตอนนี้มีวิวกับมิม
มิ้ม
มาเพิ่ม
ใช่แล้วก็เห็นมีแซมมี่
อืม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 
แล้วก็มีใครอีก
สุดยอดปะ
อ่า
ใช่ปะ
ก็เป็นน่าจะเป็นตัวแต่เห็นว่ามิมเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่มาเปลี่ยนอะไรสักอย่างด้วยนะ
อืม
อืมอืม
แสดงว่าวิวกับมิมอาจจะเป็นตัวละครอะไรสักอย่างด้วยปะ
อืมเพราะว่าพี่อ่ะเหมือนมาปรึกษาแล้วไม่ได้ปรึกษาในเชิงเพื่อนเหมือนเป็นคำพูดที่มาปรึกษาคนอื่นอ่ะ
อืม แกไปรักเอ้ยแล้วใครที่เป็นคนพูดว่าอย่าบอกนะว่าแกไปรักอะไรเด็กนั่นอะไรสักอย่างใครพูดวะเหมือนมีคนพูดเลยหรือพี่คิดไปเองก็ไม่รู้นะ
ไม่เป็นไร
เออเหมือนเหมือนมีคนพูดเดี๋ยวต้องหาก่อนแบบอย่าบอกนะว่าแกรู้สึกอะไรสักอย่างตอนตากฝนกันแล้วอะขอหาก่อนนะทุกคน
อย่าบอกนะแพมว่าเธอไม่ได้ไปรักมันเข้าแล้วจริงๆใช่ไหม
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แพม
อย่าบอกนะแพมนี่เธอไปรักมันจริงๆเขาแล้วใช่ไหมตัวละครมิมพูด
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนที่แอบชอบด้วยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้เออ
เออ เออว่ะ แต่เหมือนเป็นแต่ว่ามิมน่าจะเป็นเพื่อนกับแพม
แล้วใช่เป็นเพื่อนแต่ว่าพูดดูเกินเพื่อนมาก
อ๋อใช่เขาน่าจะแบบว่าทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกัน แหละ
อ่าถ้างั้นใช่เพราะว่าพี่ชายก็ใส่ชุดเออ
อืมพี่ใช่แต่อ่าฝั่งพี่ชายอาจจะไม่ได้สนิทกับเพื่อนมากเพื่อนแพมมากอย่างเงี้ย
ไม่ได้สนิท เออเพิ่งมาปรึกษาเพราะว่าอกหักมาอะไรเงี้ย
เออ เออ
อืมก็เป็นไปได้
อ๋อ
ก็รอดูแล้วกันทุกคนก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจดีพอมีตัวละครใหม่ๆมาให้เราดูแบบว่าเออก็เส้นเรื่องเขาก็น่าสนใจ
อืม ใช่ ใช่ เพราะว่าตอนนี้เราเห็นสามเศร้าแต่ดูจริงๆอาจจะสี่เศร้า
เออ
ห้าเศร้า
ห้าเศร้า <laughs> ไม่แน่
อาจจะมีปมเยอะกว่านั้นก็รอดูต่อไป
ใช่ใช่เพราะว่าเนื้อเรื่องเขาว่าดูน่าจะต้องมี
อืมน่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้
ความแบบหลายเศร้าอ่ะเออต้องมีอ่ะโอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นฝากด้วยค่ะ
อืม ใช่ครับ ถ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราถ้าชอบยังไงก็ฝาก
อืม
Super Thanks กันได้นะคะแล้วก็ถ้าเปิดระบบสมาชิกไงก็ฝากสมัครไว้ด้วย
ต้องต้อง yeah
ถ้าอยากให้ react เรื่องนี้ยังไงฝากคอมเมนต์หน่อยจะได้ดูกระแสเนาะว่ายังไง
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายนะจ๊ะ
บ๊ายบาย